คำเตือน รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเนื้อหาที่กวนๆจนอาจทำให้คุณขำจนท้องแข็ง หรืออาจถึงขั้นขำจนขี้แตกเลยก็ว่าได้ ควรหาเพื่อนๆ มานั่งขำด้วยกัน ขอให้ทุกคนชมคลิปแบบมีความสุขสนุกสนานกันนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราเนสลี่ดื่มได้ดื่มดีดื่มเยอะๆสิพี่ปวดฉี่อย่างแน่นอนอ่ะวันนี้เขากลับมาอีกครั้งครับเป็นแขกรับเชิญที่มาอยู่กับเราเป็นประจำครับคุณแบคทีเรียครับสวัสดีครับ Hello you happy in Thailand?
Yeah, I happy.
โอเค
Thailand ประเทศไทย very much
very much
very good.
คุณพูดไทยเริ่มเก่งมากแล้ว
Yeah, ก็ผมพูดไทยได้ เพราะว่าผมอยู่ที่นี่นานแล้ว
อ๋อคุณแม่เป็นคนไทย
คุณแม่เป็นคนไทย
คุณพ่อ
คนไทย
ปู่ก็
คุณปู่ก็คนไทย
คุณย่า
ก็คนไทย
อ๋อต้องตากับยายแน่ๆเลยถ้าไม่ใช่กูก็ไม่รู้แล้วนะเนี่ย คุณตาเป็นคนสวิตป่ะฮะ
อาชาย
คุณยาย
คุณยายเป็นปลั๊ก <laughs> ผมยอคุณแหลง
หยอกหยอก
ยอคุณ
อ่ะมาคุยกันเห็นบอกว่าไปเห็นอะไรมาแล้วก็อยากจะมาชื่นชมคนไทย
จริงๆแล้วผมอยากชื่นชมคนไทยมากว่าเป็นคนใจเย็นนะ
ครับผม
ไม่มีอารมณ์ร้อนไม่มีโมโห
ครับ
คือผมเคยนัดทำงานกับคนไทยผมนัดไว้8 โมงเช้า คนไทยมาบ่าย 2 โมง ใจเย็นมากผมบอกเลยว่าถ้าคนไทยใจเย็นอย่างนี้ทำอะไรก็เจริญคือไม่มีการโมโหซึ่งกันและกัน
ครับ ไปเรื่องอื่นเห็นบอกว่าเรื่องจราจรเป็นไงฮะชอบมากเลย
เรื่องการจราจรนี่ผมชอบมากเวลาเกิดอุบัติเหตุแล้ว
รถชนกัน
ชนกันมันก็จะมีหน่วยงานบางหน่วยงาน มาเก็บข้าวของที่มีค่า
เอาเก็บไปก่อนนี่เหรอฮะ
เก็บไป
อ๋อ
แล้วก็ จะมีอีกหน่วยหนึ่ง มาดูแลอาจจะมาตัดมางัด ผู้เสียชีวิตหรือผู้บาดเจ็บออกจากรถทุกคนรู้หน้าที่
อ๋อ
รถผู้เสียหายคนเกิดอุบัติเหตุ
รู้ตัวบางทีรู้ตัว
รู้ตัวแต่ขยับไม่ได้
ได้แต่บอกได้แต่มองตา
เขาก็ยังไม่ได้ช่วย คนที่บาดเจ็บเพราะว่าเขารู้ไงว่าเขาช่วยไม่ได้
อ๋อ
ถูกไหม
แล้วเขาช่วยโดยการ
เขาก็ทุบกระจกหลังเอาทรัพย์สินมีค่าไปดูแลให้คนบาดเจ็บผมบอกเลยว่าการทำงานของทีม ภาษาอังกฤษเรียกทีมเวิร์ก
โอ้ก็มันน่าจะใช่หรือเปล่าผมไม่รู้นะมันทำไมหน่วยงานมาเยอะแยะขนาดนั้นนะฮะท่านี้ต้องช่วยคนก่อนนะ
เอา
เอาเรื่องอื่นเลยฮะเรื่องนี้ดูมันแปลกๆนะฮะ
เรื่องน้ำใจบนท้องถนนนะคนไทย very good
ครับผม
แบ่งปันเลนกันด้วยนะรถมี3เลนผมขับไปบางทีทางผม2เลน แต่ฝั่งนู้นก็มา2เลน
อ้าวไม่ไปวิ่งข้างนี้อ่ะ
ฝั่งนู้นมันติดไง
ก็เลยมาวิ่งข้างนี้
ก็เลยมาวิ่งฝั่งผม
อ๋อ
คนฝั่งผมก็เหลือเลนเดียว
เหรอ
มีการขอบใจนะพอวิ่งไปปั๊บปั๊บปั๊บ
ทักทาย
บีบแต่ปิ้นปิ้น เราก็หลบให้เขา มอโตมอไซค์
มาหมด
มาหมดแล้วถามผม
ถามว่า
กล้วยไหม กล้วย ได้กล้วยผมบอกว่าผมมีกินกล้วย
อ่ะ แหมขอบคุณคุณแบคทีเรียมากเลยนะครับมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ประทับใจก็มาเล่าสู่กันฟังนะ
ผมบอกว่าผมประทับใจคนไทยมาก
อ่ะคุณผู้ชมครับก็ลาไปก่อนดีกว่านะฮะก่อนที่เรื่องราวมันจะบานปลายใหญ่โตขนาดนี้
อันนี้คุณคนไทยไหม
คนไทยครับ
Very good
พ่อผมก็เป็นคนไทยครับ
อ๋อ
แต่ว่าแม่ผมเป็นคนตอบ
Suka ita ka ushakata amo un shuka ita ka ushakata amo un shuka ita ka ushakata amo un shuka ita ka ushakata amo.